อ้าวเดี๋ยวเราก็จะมาลอง อัด เกี่ยวกับคริปโตเก็บไว้ดูนะครับ เออเพื่อนๆไม่ต้องดราม่านะผมเก็บไว้ดูของผมเอง เดี๋ยวเลือกก่อน เนี่ยผมก็จะมี บันทึกไว้ในตัวแอป BlockSignal มันเป็นฟรีนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้แอปฟรีใช้แอปฟรียังไม่มีตังค์ที่จะ สมัครเดี๋ยวพอ ถ้าได้เงินเยอะๆก็จะมาค่อยสมัครอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยบันทึกไว้ ตัวที่ลงทุนไว้ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ถ้าเกิดมันเป็น ไอตัว BlockSignal เนี่ยถ้ามันเป็น เอ่อแอปใช้ฟรี มันจะให้เราบันทึกได้แค่หกเหรียญ ผมก็เลือกเอาเหรียญที่ผมชอบดูประจำประจำนะครับก็จะมี USTC อันนี้ผมจะตั้ง USTC ผมตั้งเป็น สกุลเงินบาท ของ Bitazza แล้วก็จะมี LUNA สกุลเงินบาทใน Bitkub ก็จะมี USTC สกุลเงินบาทใน Bitkub ก็จะมีตัว BABYDOGE ตัวนี้ สกุล USDT อยู่ใน Gate ไอ โอ แล้วก็จะมี FLOKI USDT อยู่ใน Gate ไอ โอ แล้วก็จะมีตัว Shiba ตัวนี้จริงๆผมซื้อใน Bitazza แล้วผมก็ Bitazza ผมกลัวมันจะมีปัญหาเห็นมันมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่ง รู้สึกจะไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ เออแจ้งงบไปให้กับ น่าจะไม่ได้แจ้งงบ รายปี มั้งผมก็เลยกลัวมีปัญหาผมก็เลยย้ายมาซื้อใน Binance Thailand ตอนนี้ต้นทุนของผม USTC ต้นทุนของผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า บาท เนี่ยครับผมก็ซื้อไว้ ส่วนของ LUNA ต้นทุนผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสอง มีอยู่ห้าสิบล้านเหรียญ โอ้ตอนนี้ก็ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ห้า ก็ลบไปครับ เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้มันเป็นขาลงนะ ยังไง ส่วนใหญ่มันก็จะลบหมดเลย ก็จะมีตัวโฟกี้ โฟกี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ ตัว เก้าศูนย์สาม ยู เอส ดี ที นี่ก็บวกมานิดหน่อยครับ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตัวโฟกี้ก่อนหน้านี้เคยบวกไปถึง ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงขาลง มันก็ลงมา ไอเราก็นึกว่าช่วง มันจะบูรันช่วงที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีที่ไหนได้ พอทำขึ้นมาด้านลง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็จะมีทั้งขึ้นและลงนะ เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยว เราก็ วิเคราะห์ ไปเรื่อยๆ รอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ถ้ามีเงินก็จะทยอยเก็บ ตัวที่เราชอบชอบครับ เหมือนเรา ดี ซี เอ ไว้อะ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหลังจะมาวิเคราะห์ วิเคราะห์แต่ละเหรียญให้ฟัง เหรียญที่ผมถือไว้นะ ไม่ได้เป็นการชี้นำนะ แต่จะ วิเคราะห์แล้วก็เก็บไว้ดูเองด้วย วันนี้ที่บันทึกก็เป็นวันที่ เอ่อ วันที่เท่าไหร่อะ วันนี้ที่บันทึกก็เป็นวันที่ยี่สิบสอง วันเสาร์ที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ไม่ เดี๋ยวผมก็จะมา บันทึกเก็บไว้ดูเองเป็นหลัก ไม่ได้ชี้นำว่าจะต้องมาซื้อตามผมหรืออะไรนะ แล้วก็ ถ้าเจอข่าวอะไรที่ผมรู้ผมก็จะนำมาเล่าให้ฟัง แต่บอกไว้ก่อนของผมจะวิเคราะห์ แบบบ้านๆ ไม่ได้เป็นเซียนไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าจะวิเคราะห์แบบ เอาแบบ มุมมองของตัวเองอ่ะ เอาเท่าที่ เอาเท่าที่ตัวผมรู้อะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ เริ่มต้นก็เอาประมาณแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้า จะมาให้ดูในพอร์ตว่าของผมมีอะไรบ้างดีกว่านะ ของผมซื้อไว้หลายเหรียญเหมือนกัน เปิดพอร์ตก็เปิดพอร์ตหลาย Exchange เหมือนกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก่อน ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ